สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง English Fit and Firm นะคะ มาพบกันทุกๆวันอังคารและวันพฤหัสนะคะ เวลาโดยประมาณหนึ่งทุ่มสองทุ่มนะ วันนี้คอนเทนต์ของเรานะคะ อยู่ที่การฝึกพูดภาษาอังกฤษแต่ kru som ขอใช้สถานการณ์ที่เจอใน เอ่อของของจริงชีวิตจริงนะคะ ไล่มาตั้งแต่เวียดนามกลาง เวียดนามตอนใต้ ประเทศไทยตอนใต้ มาเลเซียตอนเหนือ จริงๆ แล้วมันรวมไปจนถึงฟิลิปปินส์ด้วย ซึ่งเจอมาก่อนหน้านี้หนักหนาสาหัสสากรรจ์มากเลยเซบู เมืองเซบูที่อยู่ฟิลิปปินส์ วันนี้ขอโฟกัสที่หาดใหญ่แล้วกันนะคะ ตอนนี้ครูส้มมาจากช่องฟ้าที่ไลฟ์ไปเมื่อสักครู่นี้ แล้วขอตัดภาพมาที่ช่องแดงด้วย เพราะตอนนี้ใช้โทรศัพท์ไลฟ์มันไม่สามารถไลฟ์สองช่องได้ในเวลาเดียวกัน ก็เลยกระโดดไปกระโดดมานะครับ ใครที่เข้ามาแล้ว หรือเข้ามาทีหลังหลังจากไลฟ์นี้ได้สิ้นสุดลงไปแล้วนะคะ เม้นบอกครูทีว่ามาเก็บเรียนตามอยู่นะคะ วันนี้ไลฟ์ตรงๆจากโทรศัพท์ไม่มีแชร์หน้าจอนะ ก็เลยเป็นการแต่งประโยคปากเปล่าสุดๆเลย โจทย์ที่ให้ไปก็เป็นการพูดปากเปล่า นักเรียนก็จะต้องใช้สมาธิในการผูกคำเอามาทำเป็นประโยค ถ้าใครอยากจะสื่อสารได้เร็ว สื่อสารได้ไว ฝึกกับ kru som ตรงนี้กันก่อนเลยนะคะ คุณจีจี้สวัสดีค่ะ ใครที่ทยอยเข้ามาก็ ถ้ายังไม่ว่างเรียนก็เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังได้ ใครที่มาหลังจากไลฟ์นี้สิ้นสุดไปแล้วนะคะ เบนบอกด้วยนะคะ I'm here after it has finished นะคะ after นะ โจทย์ข้อเมื่อกี้นี้ที่ทิ้งท้ายไว้ใครที่อยากจะไปดูก่อนหน้านี้ที่รู้สึกทิ้งท้าย ทิ้งท้ายจากไหน ทิ้งท้ายจากช่องสีฟ้า ชื่อเดียวกันเลย English Fit and Firm ช่องฟ้านะคะ ตัว F นะคะ ตัว F ไปดูก่อนอันนี้ได้เป็นโจทย์ ที่ทิ้งท้ายไว้คืออยากจะบอกว่า สัญญาณอินเทอร์เน็ตล่มอ่ะตรงนี้แน่นอนละค่ะ ตัดไฟในพื้นที่ตรงนี้ที่หาดใหญ่ ตัดไฟปั๊บ ก็ไม่มีไฟใช้แล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ล่มตามด้วย ขอแบบง่ายๆเลยถ้าจะบอกว่า ล่ม อินเทอร์เน็ตล่ม ล่มตรงนี้ไม่ต้องคิดเยอะใช้คำว่า down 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 going down ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น internet connection is down completely. Internet connection is down completely. Completely เป็นการเพิ่มเลเวลว่า โอ้ สุดๆ แล้วตรงนี้ดิ่งมากนะคะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตดำดิ่งมากเลย แต่ถ้าจะบอกว่าในพื้นที่บางส่วน in some parts internet connection is down in some parts แต่มันไม่ได้ล่มซะทีเดียว คำศัพท์คำที่สองอยากจะบอกว่ามัน มันเป็นแบบลุ่มๆดอนๆ เออ มันเดี๋ยวมันมา มันกระพริบ แต่มันก็ไม่ได้อยู่กับเรา Adjective คำนี้มันคือคำว่า unstable unstable ซึ่งตรงข้ามกับคำว่า stable เห็นไหมคะ stable คือเสถียร unstable เออ ประมาณว่า on on off off จะพูดว่ายังไง สัญญาณเน็ตไม่เสถียร Internet connection is unstable. Internet connection is unstable นะคะ เก่งมากเลยอ่ะตามคอมเมนต์ ถ้าเม้นต์มา kru som ช่วยแก้ไขให้แน่นอนเลย Internet connection is going down completely อันนี้ใช้ได้ น้ำยังไม่ลดลงในหลายจุด น้ำไม่ลดเลย เออ ถ้าจะบอกว่าตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้น น้ำมันไม่ได้ มันไม่ได้ลด ถ้าจะบอกว่าเป็นการเน้นว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นแบบนั้นนักเรียน เราสามารถใช้ verb ing มาบอกได้เลย ระดับน้ำภาษาอังกฤษคือ water levels water levels ระดับน้ำมันหลายจุด kru som เลยใส่ s ที่คำว่า levels นะคะ ระดับน้ำต่างๆ นั้นยังไม่ลด not dropping ก็จะเป็น water levels are not dropping. Water levels are not dropping น้ำมันไม่ลด แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือมันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เพราะฝนมันก็ยังมีมาอยู่ตลอด ครูก็ไม่รู้ว่าบ้านที่อยู่ภูเก็ตตอนนี้จะเป็นยังไงบ้าง เช็คสภาพอากาศแล้วเพื่อนๆก็บอกว่า ตกอยู่ตลอดเลยนะ เออ ไม่มี คือ gray sky ตลอดเลย ดิฉันก็ไม่รู้ว่าบ้านฉันจะอยู่ในสภาพไหนบ้าง แต่ดิฉันก็ย้ายที่อยู่มาแล้วค่ะช่วงหนึ่ง เพราะปีก่อนฉันอยู่ในจุดที่น้ำท่วม แต่ตอนนี้ ขอย้ายท่วมเลย ขอย้ายท่วมเลยสาธุ มันเป็นอะไรที่เศร้าใจมากนะ กลับบ้านไปดูแล้วแบบมีแต่โคลนเข้ามาเต็มเลย อ่ะ ประโยคข้อนี้นะคะ เพื่อนๆเราก็ใจดีพิมพ์มาให้ นักเรียนเช็คที่คอมเมนต์นะ เพื่อนช่วย kru som เฉลย Water levels are not dropping เป็นคำตอบที่ถูกต้องตรงนี้เอาไปใช้สื่อสารได้เลย ใครก็ตามที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ออกเสียงพร้อมกันช้าๆ Water levels are not dropping. ยังไม่หยุดเลย yet ใช้คำนี้เข้าไปด้วย yet นะคะคำว่า not yet สามารถใช้เป็นคู่ออกงานได้เลยนะ ไม่จำเป็นจะต้องใช้กับ perfect tense เท่านั้น เอามาใช้ในเคสนี้ได้เลย ฝนยังตกต่อเนื่องเป็นระยะระยะอ่ะ ข้อนี้จะพูดภาษาอังกฤษอยากจะอธิบายว่ามันยังตกมาอยู่ต่อเนื่องเป็นระยะระยะ ฝนตกต่อเนื่องเป็นระยะ Rain it's still raining หรือว่า it still continues to rain เอาตามใจเลยประโยคนี้มันไม่ใช่ประโยค fix อันดับแรกบอกแบบนี้ ใครที่เรียนภาษาอังกฤษโตมากับการทำข้อสอบแค่ตัดถูกกับผิด คุณจะเกิดอาการเกร็งเวลาคุณต้องสื่อสารในประโยคฟรีสไตล์คำว่าประโยคฟรีสไตล์มันเป็นประโยคอิสระนักเรียนมันไป fix ไม่ได้ว่าต้องพูดได้แบบเดียวเท่านั้น ครูขอตั้งโจทย์นี้เป็นเป็นการตอบแบบ open end เป็นข้อสอบปลายเปิดนักเรียน แต่ครูก็เข้าใจเรื่องของงบประมาณของกระทรวงศึกษาธิการว่าทำไมเขาถึงต้องทำข้อสอบแบบกขคง เพราะมันวัดผลได้ง่าย มันเอาเข้าเครื่องตรวจได้เลย ถ้าเขาเทงบอีกสักนิดหนึ่งทำข้อสอบให้เป็นแบบปลายเปิดลองดูสิ ให้นักเรียนมีอิสระในการคิด แล้วคุณก็ทุ่มทุนในการตรวจข้อสอบโดยให้คนต้องตรวจเองอ่าตรงนี้นักเรียนไทยก็จะกล้าพูดได้มากขึ้น เพราะมันไม่ได้มีการตัดสินแค่กขคงมีถูกแล้วก็มีผิด มีถูกอยู่ข้อเดียวที่เหลือผิดหมดอย่างเงี้ย มันทรมานใจนะสำหรับคนที่เป็นครูเก่านะคะ ครูส้มก็เคยสอนแบบนี้ในระบบที่ต้องทดสอบสกอร์คะแนนนักเรียนจาก A B C ข้อนี้ไม่ fix แล้วคุณจีจี้ตอบครูส้มว่า it has been raining it has been raining ใช้ได้ไหมอ่าใช้ได้ สังเกตดูครูส้มจะไม่ค่อยพูดว่าถูกไหมหรือผิดไหมครูส้มบอกว่าใช้ได้ไหม จบเลย ถ้าใช้ได้รู้เรื่อง ก็เอาไปใช้เลยสิคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะผิดหรือถูกหรือมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ no it's not the point นั่นไม่ใช่ประเด็น ถ้าใช้ได้คือจบ it has been raining ได้เลยค่ะ เออ มันตกเป็นระยะระยะนะคะ ถ้าคุณอยากจะเน้นว่า หยุดหยุดตกตกอ่ะล่ะ คุณก็จะพูดว่า on and off ได้เลย it has been raining on and off ก็จะเป็นภาพขึ้นมาว่าอ๋อเดี๋ยวหยุด หยุดปุ๊บ อ้าว มาอีกละ เห็นไหมคะ เออ หยุดหยุดตกตก it has been raining ถ้าคุณบอกว่าตกอย่างเดียวไม่มีหยุด it has been raining all the time non stop ใช้คำว่า non stop นะ เออ ต่อเนื่อง ใช่ คราวนี้ก็คือ ใครได้รับผลกระทบมากๆอ่ะถ้าคนหนุ่มคนสาวหรือคนที่มีสุขภาพดีเขาก็ยังจะพออยู่ได้นานประทังตัวเองได้นานแล้วก็ช่วยคนอื่นได้ แต่คนชรา คนแก่ผู้สูงอายุคนป่วยและเด็กได้รับผลกระทบอย่างหนักต่อเหตุการณ์ครั้งนี้ ตอนนี้นะคะนักเรียนอยากจะบอกว่า เพิ่งตามข่าวมา ข่าวที่อัปเดตไลฟ์สดไลฟ์ไลฟ์มากเลย เริ่มพบผู้เสียแล้วคาบ้าน บางคนบนหลังคาบ้าน มีผู้เสียแล้ว เป็นข่าวที่น่าเศร้ามาก เกิดขึ้นแล้วค่ะนักเรียน เริ่มพบแล้วยอดผู้ยอดผู้เสียนะคะอ่าก็คือบางคนก็อยู่ในบ้านติดน้ำน้ำมันขึ้นมา ก็ไล่ขึ้นไปจนถึงหลังคา แล้วก็ไม่สามารถมีหน่วยกู้ภัยเข้ามาไม่ถึงในบางพื้นที่นะ ถ้าจะบอกว่าคนชราและเด็กได้รับผลกระทบอย่างหนัก ประโยคนี้ถ้าจะบอกว่าใครถูกกระทบ ให้เราเอาประธานจุดๆๆไว้เลย อะไรก็ได้เติมมันลงไปหน้าประโยค ตามด้วย are affected are affected พูดไปก็กระทบจิตใจไปด้วยนะ คนไทยด้วยกันต้องมาดูข่าวแบบนี้ เออ มันน่าสะเทือนใจมากเลย อ่ะ are affected คำว่า affected ไม่ใช่ effect ไม่ใช่ตัว e เป็นตัว a a f f e c t e d affected affected ดังนั้นคนที่จะเติมลงไปนะคะ เติมลงไปข้างหน้าประโยคคืออะไร คนชราและเด็กใช่ปะ ก็จะได้ว่า คนชรา บางคนยังนึกอะไรไม่ออกใช้คำว่า old people ได้ไหมอ่ะได้ เอาสิ ครูส้มก็จะพาใช้ถ้าคุณมีศัพท์คำนี้อยู่ในหัว old people and children ใช้ได้เลย old people and children are affected นี่คือประโยคสมบูรณ์แบบที่เอาไปสื่อสารได้แล้ว แต่ถ้าจะบอกว่าได้รับผลกระทบอย่างหนักอย่างมาก คุณก็เอาคำว่า badly เข้าไปแทรกเป็น badly affected เห็นไหมคะอ่าคุณจีจี้เก่งมากเลยนะที่พิมพ์มาแบบนี้ช่วยครูได้มากเลย เพราะวันนี้ครูไม่มีกระดานให้เพื่อนได้ดูตัวหนังสือ เป็นซับเฉลยให้ครูส้มเลยเนี่ย Sick people, elder and children got affected ใช้ได้เช่นกัน แต่ถ้าคุณจีต้องการเน้นย้ำว่าได้รับผลกระทบอย่างหนักอย่างมาก heavily affected badly affected ได้เลยนะ แล้วคราวนี้ใครที่กำลังใช้ old people ต้องการจะอัปเกรดตัวเองให้คำมันสวยมากขึ้นใช่ไหมเพราะว่า old people นี่แปลว่าคนแก่ แต่บางครั้งบางเวทีเราไม่อยากจะพูดคำว่าคนแก่ เราจะพูดว่าคนชรา คนสูงอายุ เราก็ใช้คำว่า elder หรือว่า elderly people elder elderly people เลือกเอานะ elder elderly people เอาล่ะ ประโยคสุดท้ายที่ครูส้มฝากไว้นะคะ สุดท้ายท้ายที่สุดแล้ว ถนนบางเส้นนะคะ ดูเหมือนแม่น้ำเลย ตอนนี้ถนนที่รถเคยไต่กันอยู่ ซึ่งรถก็จอดไว้อยู่ใช่ปะ มันดูเหมือนสายเส้นแม่น้ำไปแล้วอ่ะนักเรียน คำว่าดูเหมือน ศัพท์คำนี้ได้ไหมคะ ในเม้นบอกดูเหมือนคือ look like look like บางเส้น some roads ถนนบางเส้น some roads ถนนบางเส้นดูเหมือน some roads look like แม่น้ำ river เอาทุกอย่างมาประกอบต่อกาวกัน เป็นประโยคเดียว ตอนนี้อยู่ที่ไทเปเดี๋ยวให้ดูวิวนิดนึง เปิดผ้าม่านแป๊บนึงค่ะส่องสภาพห้องตัวเอง เออรกเหมือนกันนะเนี่ย มันอยู่ได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว มันก็จะรกๆแบบนี้หน่อย ไม่ค่อยได้เก็บของช่วงนี้ออกไปเที่ยวเยอะ อ่ะ ก็จะเป็นว่าไงอะ Some roads look like river. Some roads look like rivers เติม s เข้าไปส้มหน่อย ตอนนี้ดูเหมือนแม่น้ำแล้ว now ใส่ now เข้าไปยังได้เลย เก่งมากเลย ใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้ที่แบบว่าแอบตอบเบาๆก่อน ครูส้มอยากจะดันความมั่นใจของคุณนะ คุณถ้าเกิดตอบตามครูส้มได้บ้างไม่ได้บ้าง ตรงนี้คุณอย่าหยุดแค่นี้ แค่คำว่าได้บ้าง ให้คุณไปโฟกัสคำว่าได้บ้าง มันทำให้คุณควรจะต้องไปต่อนะ อย่าไปมัวแต่กังวลปวดหัวโฟกัสกับตอนไม่ได้ เฮ้ยข้อนี้ยากจัง เฮ้ยไม่ คุณโฟกัสกับข้อที่คุณตอบได้ ข้อที่คุณแบบว่า เฮ้ย เชื่อมประโยคพอได้อยู่นะ มันก็ไม่ได้ไม่เห็นจะยากเลย เอาตรงนี้เป็นจุดข้อต่อของการ develop your skills โอเค Use a little bit of skills like this ใช้ skill ทักษะตรงนี้ที่คุณได้ฝึกในไลฟ์นี้ ไปเป็นข้อต่อนะคะ to grow more skills to grow more conversational skills เห็นปะ conversational skills คือ skill ในการสื่อสารอ่ะก็ฝึกบางคนแบบว่าเนี่ยไม่รู้จะฝึกคุยกับใคร แล้วมันก็ยังคุยไม่คล่อง จู่ๆจะให้ไปสื่อสารกับชาวต่างชาติเลย มันก็ยังไม่ได้นะ บางคนก็ครูก็แนะนำมาแบบว่าครูหนูก็ยังพูดไม่ได้ขนาดนั้น โอเคครูส้มเข้าใจ สมุดเปล่าๆแบบนี้มีฝึกสร้างประโยคจากกระดาษก่อนแล้วเขียนทดลงมันก็เหมือนเราทดเลขนักเรียนตอนยังเด็กทดเลขคิดเลขคิดเองเลยยังไม่ได้อะต้องทดในปากกาในกระดาษเราก็เขียนลงไปก่อนทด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 เหมือนประโยคที่คุณจีจี้เขียนมาใช่ปะคนที่อยากจะฝึกต่อเอาไปทดใส่กระดาษ แล้วคุณก็เอามาอ่านเองก่อนว่า oh some roads look like rivers now อ่านไปอ่านมาเฮ้ยมันแลดูติดปากคำว่า look like มันมาเอง ลองไม่ต้องดูโพยแล้วก็ ลอง record video นะคะ ตรงนี้จะช่วยให้ได้มากเลย คุณจะได้รู้ได้เห็นการออกเสียงของตัวเองแบบ replay มันจะได้เห็นแบบ replay ไม่ใช่ว่าพูดในกระจกอย่างเดียว ลอง record yourself นะคะ ลองถ่ายคลิป ถ่ายดูเองนี่แหละ ลองทำแบบนี้ติดต่อกัน สามสิบ วัน kru som challenge คุณเลย เปรียบเทียบวันแรกของการถ่ายคลิป เอาคลิปของ day one มาเปรียบเทียบกับคลิปของ day สามสิบ แล้วเอามาเปรียบเทียบกันดูแบบช็อตต่อช็อต คุณจะเห็นเลยว่ามันแตกต่างแล้วมันเปลี่ยนขึ้นในทางที่ดีขึ้น อันนี้ไม่ยังไม่อยากให้เชื่อ ให้ทำก่อนแล้วค่อยเชื่อ แต่คำถามคือจะทำได้จริงไหม ขอ สามสิบ วันที่ต่อเนื่องกัน เล่าเรื่องอะไรก็ได้ ข่าวสารที่คุณเสพ ลองทำแบบนี้ นี่ kru som ขอนะ ถ้าคุณมีใจอยากจะเก่งภาษาอังกฤษจริงๆ kru som อยากให้คุณสร้างความมั่นใจด้วยตัวเองก่อน อย่าเพิ่งเอาความมั่นใจไปฝากไว้กับสถาบันสอนภาษา อันนี้วันนี้ไม่ได้มาขายคอร์สเลยเห็นไหม จะเห็นว่า kru som ไม่ได้เอ่ยถึงคอร์สแต่งประโยคเลย kru som อยากให้คุณสร้างความมั่นใจที่ตัวเองก่อน ถ้าคุณสร้างได้เริ่มที่ตัวเอง คุณก็จะไปได้อย่างมั่น มัน มันจะมั่น ความมั่นใจมันมาเอง คุณจะไม่พะว้าพะวงถึงคอร์ส คุณจะไม่มาคอยแบบ เออ แต่ แต่ kru som เคยบอกว่า เฮ้ย แต่ครูคนนี้เขาบอกว่า ไม่เลย คุณจะไปได้เองนะคะ ผิดคุณก็จะ เออ ผิดเหรอ โอเค สมัยนี้มันมีทั้ง Google คอยแก้ให้ได้ หรือ ChatGPT แก้ให้คุณได้ ดังนั้นใช้สิ่งเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์ก่อน ฝึกครบ สามสิบ วัน แล้วมาบอกดิฉันทีว่า เฮ้ย kru som it works ขอบคุณนะคะ kru som inbox มาบอกด้วย ถ้าทำสำหรับคนที่ทำจริงแล้วเห็นผล บางคนบอกก็ทำแล้วนะ แต่ผลมันยังไม่ไม่ดีพอ แต่มันดีไหมล่ะ คำถามคือมันดีหรือยัง ถ้ามันดีแล้วทำต่อไปจนกว่าคุณจะพอใจ แล้วคุณก็จะ have fun กับมันไปเรื่อยสุดท้ายแล้วคุณจะทำแบบไม่กดดัน คุณจะสนุก เพราะคุณได้เห็น progress ของคุณมัน positive มันเป็นผลบวก ผลลัพธ์มันบวก มันค่อยๆไต่ระดับขึ้นสำหรับคนที่หัวช้า คุณอาจจะใช้เวลา สอง เดือน หัวเร็วใช้เวลาเดือนเดียว อันนี้ท้านะคะ ไม่ได้ขอให้คุณต้องมาแบบเออจัดคอร์สนั้นอะไรคอร์สไม่ต้องทำด้วยตัวเองนะเอาล่ะก็วันนี้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะมีอะไรนะคะ ก็สอบถามมาได้ที่ inbox เลยนะไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ หรือทางบ้านฟ้านะคะ English Fit and Firm ชื่อเดียวกันเลย แต่ถ้าเกิดเป็น ไลน์ ต้องใส่แอดเอาไว้ข้างหน้าด้วยนะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะนักเรียน เดี๋ยวติดตามกันเจอกันอีกวันพฤหัสนะคะ เวลาประมาณนี้ถ้ามีโอกาสจะออกไปไลฟ์ข้างนอกด้วย เน็ตแรงมากที่ไต้หวัน แล้วเจอกันใหม่ Have a good sleep Have a good evening ตอนนี้เวลาที่นี่จะสามทุ่มละนะคะครูไวกว่าเราหนึ่งชั่วโมง I'm one hour faster than you I'm one hour faster than you นะคะง่วงนอนแล้วตอนนี้ แล้วเจอกันใหม่จ้า